เดี๋ยวมาดูกันครับว่า แปดสิบ ยี่สิบ จริงๆเนี่ยเขากินกันยังไงยากหรือเปล่า กินดีก็ไม่ได้แปลว่าต้องกินคลีนเสมอไปนะครับ เบื้องต้นเอาแค่สารอาหารครบ อย่างชุดนี้ก็เรียกว่าครบเลยนะครับ สารอาหาร ห้า หมู่ ถ้าวันไหนทำเองก็จะกินประมาณนี้ครับ ใส่เส้นใส่ไข่แล้วก็ใช้น้ำมันมะกอก เติมเนื้อตามต้องการ หรือถ้าอยากกินแซ่บบ้างก็เป็นหม่าล่าประมาณนี้ครับ เน้นผัก แล้วก็เติมเนื้อเข้าไปเยอะนิดนึง ซูชิอาหารญี่ปุ่นต่างๆก็กินได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องโฟกัสโปรตีนเยอะนิดนึง เพราะว่าโปรตีนก็เป็นสารอาหารหลักที่ร่างกายต้องการทุกวันนะครับ กินแบบนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นของชอบ จะเป็นไส้กรอกเบคอน หรือพวกซีฟู้ดแซ่บๆกุ้งแม่น้ำเผาเนี่ยจัดได้เลยนะครับ แต่แค่ต้องให้รู้สัดส่วนบ้างก็พอ ใครกินผักไม่เก่งเหมือนผมเพราะกลัวสารเคมีก็กินวิตามินสกัดได้นะครับ เพื่อเติมเต็มช่องว่างทางโภชนาการที่เราขาดไปเนาะ และที่สำคัญนะครับ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ถ้าทำสองอย่างนี้ได้แล้วก็รับรองกลับไปอ้วนยากสุดๆแน่นอนครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ